สวัสดีครับทุกคน WISH มาแล้ว วันนี้จะมาเล่าให้ฟังง่ายๆเลยครับ เกี่ยวกับ OBD2 Bluetooth ทั้ง 3 รุ่น ที่เอาไว้เช็คสภาพรถผ่านแอปในมือถือ ไม่ว่าจะเป็น Torque Car Scanner หรือแอปอื่น ๆ ทั้ง 3 ตัวที่วางตรงนี้ WISH เรียงมาให้แล้วนะ เรียงจากรุ่นถูกสุด ไปจนถึงตัวที่คุณภาพดีสุดเลย ไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า เริ่มที่ตัวแรกก่อนเลย ตัวนี้ราคาถูกสุดในกลุ่มครับ บอร์ดด้านในจะเป็นสีเขียว แล้วก็มี IC ที่เคลือบยางดำๆ ที่เรียกว่า blob ซึ่งเป็นชิปแบบประหยัดมากๆ ใช้ได้กับรถบางรุ่นนะครับ แต่จะมีข้อจำกัดตรงที่อ่านค่าไม่ครบ เชื่อมต่อไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ เหมาะกับคนที่อยากลองเล่นเบื้องต้นแบบไม่ซีเรียส ต่อมาตัวที่ 2 รุ่นนี้ดูดีขึ้นชัดเจนครับ บอร์ดโล่งๆ ไม่มี blob ใช้ชิปแบบจริงจังมากขึ้น เป็น SMD แท้ การอ่านค่าทำได้แม่นยำขึ้นเยอะ เชื่อมต่อกับแอปต่างๆ ก็ไหลลื่นกว่า บางรุ่นใช้ Bluetooth 2.1 หรือ 4.0 แล้วด้วย เหมาะกับคนที่ใช้งานจริงจังระดับกลางๆ ใช้กับรถหลายรุ่นได้โอเคเลย สุดท้ายตัวที่ 3 ตัวเทพประจำกลุ่ม รุ่นนี้ใช้บอร์ดยี่ห้อ B2-X V1.5 ครับ ดูจากบอร์ดแล้วจัดวางดีมาก มีพอร์ต TX RX VCC แยกชัดเจน ใช้ชิปดี Bluetooth เวอร์ชันใหม่ บางรุ่นเชื่อมต่อได้ทั้ง Android และ iPhone ด้วยนะ อ่านข้อมูลได้แม่นมาก เชื่อมต่อง่ายไม่งอแงเลย เหมาะมากสำหรับคนที่อยากวิเคราะห์รถแบบจริงจัง หรือจะเป็นช่างก็ใช้ได้สบาย สรุปให้สั้นๆ ง่าย ๆ เลยครับ ตัวแรกถูกสุดลองเล่นได้ แต่ข้อจำกัดเยอะ ตัวที่ 2 กลางๆ คุ้มค่าใช้งานทั่วไปได้สบาย ตัวที่ 3 ตัวท็อป จัดเต็มใช้ได้นาน รองรับรถได้กว้างสุด ถ้าเพื่อนๆ ขับรถรุ่นไหนหรืออยากได้ข้อมูลเชิงลึก WISH แนะนำตัวที่ 3 เลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆ เลือก OBD2 ได้ง่ายขึ้นนะครับ ชอบคลิปแนวนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะ เดี๋ยว